นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเคารพธงชาติแถวตรงธงขึ้น ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อ ชาติเชื้อไทย ข้าเลือกประเทศชาติไทยทวีมีใจชัยโย
จากชั่วโมงที่แล้วนะครับชั่วโมงที่แล้วที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์โควิด -19 ชั่วโมงนี้ครูจะขอสั่งงานพวกเธอนะครับ โดยให้พวกเราไปแบ่งกลุ่มกันเองนี่แหละนะครับ ทุกคนทราบนะครับ มีใครจะถามอะไรไหมครับ
เดี๋ยวพวกเราจะมาแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำอะไรบ้าง
งั้นเดี๋ยวเรากับไอซ์อาสาไปซื้อของให้เองนะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราอาสาเขียนสรุปรายงานเองนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเรารวบรวมเงินกันเราให้นายไปซื้อของนะ
ได้เลย
แดนนี่เงินซื้ออุปกรณ์ทำเจลกลุ่มเรานะ
ได้เลยเดี๋ยวเรากับไอซ์ไปซื้อให้
เนี่ยเงินซื้อของ ยังไงก็เหลือเดี๋ยวเราเอาตังค์มาเติมเกมกัน
จัดไปเพื่อน
เพื่อนของที่ของกลุ่มเรา
หอมดี
เอาแล้วเราจะเอา
หอมนะ
ได้แค่นี้แหละ ของยุคโควิดมันแพง
แล้วว่าของมันน้อยไปไหมอะกับเงินที่เราให้เขาไปซื้อ
เออใช่ใช่เราก็คิดแบบนั้น
ใช่ใช่เราก็คิดแบบนั้น อาจจะเป็นยุคโควิดมั้งของเลยแพง
เออวันนั้นใช่ไหมโฟที่เราเห็นแดนกับไอซ์อะไปซื้อของแล้วเขาก็ได้เงินทอนด้วยแหละใช่ไหมโฟ
ใช่วันนั้นเราก็เห็น
แต่เขาไม่ได้คืนเงินเรามานะ
งั้นเราลองไปปรึกษาคุณเป้ดูไหม
ก็ดีนะ
ไป
คุณเป้คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
ปรึกษาครูเหรอ มีอะไรว่ามา
หนูคิดว่านายแดงเขาโกงเงินทำงานกลุ่มค่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจค่ะเพราะว่า ของที่เขาซื้อมามันมีแค่นิดเดียวค่ะแต่ว่าพวกหนูให้เงินไปเยอะมาก
งั้นเดี๋ยวครูจะลองคุยกับนายแดงดูนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว นักเรียนครับ จากที่ นักเรียนได้ทำงานกลุ่มกันครั้งที่แล้ว ได้สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีนะครับ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจาก การทำงานกลุ่มบ้างครับ
ต้องมีความสามัคคีกันค่ะ
สามัคคี
กันและไม่ทะเลาะกันค่ะ
ช่วยเหลือกันและไม่ทะเลาะกันครับ
ต้องมีน้ำใจครับ
ต้องมีน้ำใจใช่เลยมีน้ำใจครับมีใครอีกไหมครับ อ้าวออม
ต้องซื่อสัตย์และไม่โกงกันค่ะ
ใช่ครับ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ครูอยากฝากคติไว้หนึ่งข้อเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์นะครับ คือ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อ่ะขอบคุณครับ
ว่าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ว่างไหมครับ
ว่างครับว่าไงแดน
วันนั้นที่ครูสอนผมเรื่องความซื่อสัตย์ ผมสำนึกผิดได้ว่าผมโกงเงินเพื่อนครับ
โกงเงินเพื่อน
ครับ
ที่ทำงานกลุ่มเหรอ
ครับ
ดีแล้วที่เธอสำนึกผิดจากใจจริงนะ
ครับ
แต่คนที่ควรจะขอโทษจริงๆอ่ะควรจะเป็นเพื่อนเธอ
ครับ
กลับไปขอโทษเพื่อนเธอนะ
ครับ ขอบคุณครับ
การบ้านเสร็จยัง ทำไมไม่ทำพรุ่งนี้วันอะไร
นี่ไงเจลล้างมือที่พวกเราทำลองใช้กันดูสิ
เอาเดนมานี่สิ ลองใช้เจลล้างมือที่พวกเราทำ
โหใช้ดีมากเลย ทั้งหอมทั้งสะอาด น่าใช้จัง พวกเธอเรามีอะไรจะสารภาพ
เรื่องอะไรหรอ
เราโกงเงินค่าทำเจลล้างมือของพวกเธอไป
นั่นไงเป็นอย่างที่พวกเราคิดไว้จริงๆด้วย
เราขอโทษเราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแดน ถ้าพวกนายสำนึกผิดพวกเราก็พร้อมที่จะให้อภัย
ใช่ใช่
เราคิดว่าโกงนี้โกงหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
แต่พวกเรารู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด
เดี๋ยวพวกเราจะเก็บเงินค่าขนมมาคืนพวกเธอนะเราขอโทษจริงๆนะ
ให้อภัยพวกเรานะ
ได้สิยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
มานั่งตรงนี้ด้วยกันสิ
เราคิดว่าพวกเธอจะไม่ให้อภัยพวกเรานะเนี่ย
ไปเลี้ยงวัวไหมพวกเนี้ย
เออ เออ เออ
ชื่นใจ